สวัสดีครับผมนายซินจากช่อง 24 Auzinto นะครับ วันนี้จะมาบอกถึงคนที่มีความรู้ทางด้านช่างนะครับ ช่างไฟ หรือสามารถจะประกอบสายไฟอะไรพวกนี้ได้นะครับ ท่านสามารถที่จะประกอบตู้ control เกี่ยวกับโซลาร์เซลล์ได้เองนะครับ ต้นทุนจะถูกลงมากเลยนะครับ ไม่ต้องไปจ้างใครนะครับ เพราะว่าราคาของอุปกรณ์ไปดูกันเลยนะครับ ว่าราคาของอุปกรณ์แต่ละชนิดมันเท่าไหร่รวมแล้วมันนะครับชุดประกอบของตู้
สักกี่บาทนะครับ
control โซลาร์เซลล์นะครับ จะแบ่งเป็น2ภาคนะครับอาจจะแบ่งเป็น2ภาคใหญ่ๆนะครับ คือภาคแรกนี่เป็นส่วนของภาค DC นะครับ ที่รับไฟจากแผงของโซลาร์เซลล์นะครับ ส่วนชุดที่2นะครับ จะเป็นชุดของฝั่ง AC นะครับ คือรับไฟที่ได้มาจากตัวของอินเวอร์เตอร์กลับมาเพื่อจะมากระจายเข้ากับในระบบของไฟบ้านหรือไฟในส่วนที่จะใช้นะครับ เรามาดูกันก่อนนะครับ ฝั่งของภาค DC นะครับ ในส่วนที่จะรับไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ราคาแต่ละชนิดประมาณเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือส่วนของฟิวส์นะครับ ระบบของฟิวส์ประกอบด้วยฟิวส์กับฐานนะครับ นี่นะครับ ประกอบด้วยตัวฟิวส์นี่นะครับ ประกอบด้วยตัวฟิวส์กับฐานของฟิวส์นะครับ ก็ราคาจะอยู่ที่ชุดละไม่เกิน100บาทนะครับ อย่างที่ผมซื้อมาก็ชุดละ79บาทนะครับ2ตัวก็ ถ้าเราตีไป100บาทก็100บาท100บาทก็200บาทครับ ถัดมานะครับ เป็นตัวของ Surge Protective นะครับ หรือตัวกันฟ้ากระแสไฟเกินนะครับ ก็จะอยู่ที่1ชุดเนี่ยนะครับ เข้าบวกลบนะครับ อยู่ที่ ลูกละประมาณ200บาทครับ ผมซื้อมาอยู่ที่ประมาณ170บาทนะครับ ผมตีให้200บาทนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เป็นเบรกเกอร์ฝั่ง DC นะครับ เบรกเกอร์ฝั่ง DC อันนี้ก็2เส้นคู่นะครับ บวกลบก็ลูกละประมาณ100บาทนะครับ รวมแล้วเท่าไหร่ครับ100 200 300 400นะครับ500บาทเองนะครับ ชุดนี้500บาทนะครับ ต่อไปนะครับ มาฝั่งของ AC นะครับ ฝั่งของ AC อย่างแรกนะครับ ก็มี เมื่อไฟนะครับ ไปที่อินเวอร์เตอร์เรียบร้อยแล้วกลับมานะครับ กลับมาก็จะมาเข้าตัวเบรกเกอร์ของ AC เรานะครับ ก็เบรกเกอร์ AC ก็ลูกละ100บาทนะครับ ตัว Surge Protective นะครับ หรือตัวกันฟ้านะครับ ลูกละประมาณ200บาทนะครับ แล้วถ้าเราต้องการที่จะติดตั้งระบบของกันย้อนด้วยสำหรับคนที่ทำโซลาร์เซลล์ชนิดที่ เป็นแบบ on grid นะครับ ก็มีตัวกันย้อนนะครับ ตัวกันเบรกเกอร์ตัวนี้ก่อนนะครับ เบรกเกอร์ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ขาเดียวนะครับ จริงๆก็แค่50บาทเอง ชุดนี้เท่าไหร่200 300 350บาทเองนะครับ350บาท500บวก350บาท ตัวนี้คือ850บาทเองนะครับฝั่ง AC รวมกับ DC แล้วก็850บาท ถ้าเราจะซื้อตัวกันย้อนครับ ตัวกันย้อนหน้าตา เป็นอย่างนี้นะครับ ตัวกันย้อนหน้าตาเป็นอย่างนี้ก็ โดยเฉลี่ยค่ากลางนะครับ ก็มีตั้งแต่ราคา 300 จนถึงพันกว่าก็มีนะครับ อย่างตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณแค่ 400 กว่าบาทนะครับ ผมตีไป 500 นะ500 นี่นะครับ ชุดนี้ 850 บวก 500 ก็ 1,350 นะครับ ถ้าเราต้องการกล่องแบบนี้ด้วย นี่กล่อง ให้ดูครับ ถ้าเราต้องการซื้อกล่องแบบนี้ด้วยนะครับ กล่องอันนี้เป็นกล่องขนาดใหญ่สำหรับ2 string นะครับ ก็ กล่องมีตั้งแต่นะครับ เล็ก string เดียวก็600 บาทนะครับ ถ้าเป็น2 string อย่างที่ผมโชว์เมื่อกี้นะครับ คือรองรับแผงชุดได้มากกว่าเนี่ยนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 1,200 บาท เมื่อกี้ 1,350 เจอ 1,200 ก็เป็น 2,500 นะครับ รวมตัวกันย้อนอะไรทั้งหมดนะ 2,500 นะครับ ก็เป็นไงครับ แต่สำหรับใครที่ไม่อยากได้กล่องอย่างนี้นะครับ ติดข้างผนังบ้านเลยนะครับ เราสามารถลดไปได้อีก 1,200 บาทนะครับ เมื่อกี้ 1,300 เราซื้อตัวนี้มาครับ นี่ครับ ตัวนี้เขาเรียกว่า รางปีกนกนะครับรางปีกนกก็เมตรละ100 บาท นะครับ เราก็ ลดการซื้อกล่องไปได้นะครับ เป็นหลักพันนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ รวมแล้วเนี่ยลูกละ หรือชุดละเนี่ยนะครับ ไม่น่าจะเกินอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับสำหรับใครที่1 string นะครับ ถ้าเราไม่ใช้กล่องนะ แต่ถ้าเรามีกล่อง control อย่างนี้ก็ไม่เกิน 2,500 นะครับ ก็ สำหรับใครนะครับที่เป็นช่างผมบอกแล้วนะครับ ถ้าจะประกอบเองสำหรับตู้นะครับ control โซล่าเซลล์นะครับ ถ้าประกอบเองนะครับ แล้วไม่ใช้กล่องนะครับ ต้นทุนไม่เกิน 1,000 บาทนะครับ ถ้าใคร อยากได้กล่องด้วยนะครับ ถ้าเป็น string เดียวก็อยู่สักประมาณ 1,500 บาทนะครับ ถ้าเป็นกล่องใหญ่2 string นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 2,500 บาทนะครับ ก็เข้าใจกันแล้ว สามารถเอาไปประกอบ ใครจะทำขายใน Shopee ทำขายใน Lazada ก็สามารถจะทำได้นะครับ เพราะเราทราบต้นทุนอยู่แล้วนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง 24 Auzinto เดนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ มันถูกแค่นี้เองนะ ง่ายๆ ลองนะครับ ดูใน YouTube มีคนสอนเยอะแยะเลย